อันนี้นะคะ เวลาจอดรถเราเข้ามาแล้วเราก็ถ้าเราจะขนของใช่ไหมเราก็จะตรงมาตรงนี้เลย อันนี้คือจะเป็นที่จอดรถ แต่ว่าเราก็จะตรงมาตรงนี้ก่อน พอเราตรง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 มา เสร็จปุ๊บ เวลาที่เราจะจอดรถให้ใกล้ที่สุดเราก็จอดรถตรงนี้ อันนี้จะใกล้ที่สุดแต่ว่าเราไปขนของเราก็ต้องมาทางนี้ก่อน เอาของขึ้นลงรถ แล้วเราก็มาจอดข้างหลังบ้านตรงนี้ อันนี้อันที่หนึ่งยังไม่ใช่ ถังขยะข้างหลังจะอยู่ตรงหลังต้นไม้เราก็มาทิ้งถังขยะตรงนี้ได้ ถังขยะอึเด็กก็เหม็นๆก็มาทิ้งนี้ได้ แล้วเราก็อยู่ตรงนี้เพราะว่าอันนี้คือจะเป็นบ้านเนียนที่สองนะคะ จะเห็นว่าบ้านมันจะเป็น นี่จะมีตุ๊กตา จะมีตุ๊กตาสวัสดีอยู่ข้างหลังบ้าน ตุ๊กตาสวัสดี นี่คือตุ๊กตาสวัสดีอยู่ข้างหลังบ้านคือบ้านหลังนี้ ก็คือเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะขนของง่ายขึ้นมันเดินใกล้มากเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บแล้วก็จอดตรงนี้แล้วก็ค่อยขนของออก